บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย รายงานตัวเลขยอดขายรถยนต์ในเมืองไทย ประจำเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีการชะลอตัวลงทุก segment โดยมียอดขายรวมทั้งสิ้น หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบสอง คัน ลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ รถยนต์นั่งลดลง สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ รถยนต์เพื่อการพาณิชย์ ลดลง สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิกอัพขนาด หนึ่ง ตันและ พี พี วี ลดลง สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเดือนเดียวกันกับปีที่แล้ว สำหรับยอดขายกระบะ หนึ่ง ตัน มีตัวเลขทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คัน ลดลงจากปีที่แล้ว สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เจ้าตลาดยังคงเป็น Isuzu D-Max หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบสาม คัน ลดลงจากเดือนเดียวกันในปีก่อน สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งในตลาด สี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับสองตามมาติดๆกับ Toyota Revo หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเก้า คัน ห่างจากอันดับหนึ่งอย่าง Isuzu D-Max เพียง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คันเท่านั้น เทียบช่วงเดียวกันกับปีก่อน ลดลง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสามยังคงเป็น Ford Ranger สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คัน เป็นค่ายเดียวที่มีการเติบโตจากปีก่อน อยู่ที่ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ Mitsubishi Triton หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คัน ลดลงจากปีที่แล้ว สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับห้าคือ Nissan Navara ห้าร้อยยี่สิบเก้า คัน ลดลงจากปีก่อน ห้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับหกได้แก่ เอ็ม จี Extender สามร้อยห้าสิบ คัน ลดลง ยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับเจ็ดยังคงเป็น Mazda BT-50 เช่นเดิม ขายได้เพียง เจ็ดสิบสอง คันเท่านั้น ลดลงจากปีก่อนมากที่สุด ติดลบ แปดสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ และทาทาซีนอนขายได้ ศูนย์ คัน ลดลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนยอดขายตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือเดือนมกราคมถึงตุลาคม แต่ละค่ายจะมีตัวเลขดังนี้ครับ